ติดตามทางสื่อ ทางโทรทัศน์ทางเฟซแล้วก็จะดูตลอด ข้างในเหมือนจะร้อง
<laughs>
มันบอกไม่ถูก อยากจะไปหาที่ชลบุรี แต่ด้วยเรา
อยู่ไกลอ่าอยู่ไกล
ไม่พอ เนี่ย มันตื้นตัน บอกเอ๊ะ มันบอกไม่ถูกอะแต่ดูว่าน้ำตามัน
นะ
เต็มไปหมดแล้วอยากจะหลง
วันนี้ก็คือ
ก็ไม่เข้าใจตัวเอง
รู้สึกว่าอยากคุยมากเลยแล้วก็มีศรัทธาแล้วก็ติดตามมานานหลายปีแล้วใช่ไหมลูกติดตามมานานหลายปีแล้วเนาะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะตั้งแต่ก่อนที่แม่จะออกโทรทัศน์ที่ว่าเถียงกับใครต่อใคร คือจะอยู่ข้างแม่ตลอดเลยจะบอกว่าทำไมเขามาว่าแม่แบบนี้คือจะติดตามมาตลอดเลย
<laughs> อ่า
ค่ะแต่เราก็เป็นแค่เสียงเล็กๆเสียงหนึ่งแต่ว่า
อ่า
จนจนสุดท้ายมันเรื่องมันก็เงียบไปเราบอกเลยว่าถ้าแม่ต้องช่วย
เออ
แม่โจ
อ๋อขอบคุณมากๆอาจารย์แม่ขอบคุณมากๆเลยนะที่แบบว่า
ค่ะ
ห่วงแล้วก็มีความศรัทธาและมีความเชื่อ ว่าพระมารดาอยู่กับกายสังขารอาจารย์แม่โจ๊กจริงๆนะขอบคุณมากๆเลยพูดไปน้ำตาไหลตรงนี้อาจารย์แม่ขอบันทึกแล้วก็ลง
ค่ะ
ติ๊กต็อก ได้ไหม <laughs> ได้ไหม <laughs> บันทึกสนทนาคุยกันในความศรัทธาเนาะ ในความศรัทธาที่แบบว่ามีเต็มเปี่ยมแล้วก็มีหัวใจที่รักแล้วก็ติดตามมาเนิ่นนานน่าจะร่วมสิบปีแล้วนะน่าจะเจ็ดเจ็ดปีได้มั้งที่ติดตามเจ็ดแปดปีได้เนาะ
ค่ะ ใช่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  ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เนาะ
ติดตามมาตลอดแต่ว่าอยากจะไปหาอยากแบบเขาอยู่ไหนของชลบุรีแต่เราไม่มีโอกาสคือมันเหมือนภาวะกรรมเยอะแม่
อืม
จริงๆมันเหมือนภาวะกรรมทำให้เราของมัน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 ขึ้นช้ามากมันมีความรู้สึกว่า
อ่าแล้วก็ขอ ส่งพลัง
ไม่คิดว่าวันนี้จะมา ไม่คิดว่าวันนี้จะมีนะไม่คิดจริงๆว่าแม่จะมาคุยแบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาเก็บตังค์เยอะลูกก็ไม่สามารถได้ใครเข้าไปคุยกับแม่หรอกลูกคิดว่าตายถ้าเขาเก็บตังค์นะแล้วทำไงก็ลองลองต้อง
<laughs> อ๋อ
add ไลน์นี่เลยก็ยังทำไม่ค่อย ถูกนะคะแต่ว่าลองจิ้มไปดูถ้ามีบุญ
<laughs> อ่า นะ
บนกับพระแม่เอาไว้ว่าถ้า
ก็ด้วยแรงศรัทธา ด้วยแรงศรัทธานะด้วยแรงศรัทธาตรงเนี้ยอาจารย์ก็เลยแบบว่าโทรหาโทรโทรหาโทรหากลับเลย ไม่งั้นต้องรอคิวนาน นะ
ใช่เลย
การการจองคิวก็ใช้เวลานิดนึงเพราะว่า มีคนรอคิวเยอะนะก็ต้องทำความเข้าใจในเรื่องการขอคิวเพราะว่าตรงนี้เรื่องเรื่องการเงินอะไรไม่ต้องกังวลว่าจะต้องมาเสียค่าครูอะไรเงี้ยไม่มีก็ไม่เป็นไรขอให้มีใจเนี่ยมีใจถึงกันไหมถึงกันเนาะใจถึงใจนะ
ค่ะ
ใจถึงใจ
เนี่ยน้ำน้ำมูกน้ำตาย้อยหมดเลย เอ
<laughs>
อ เพราะว่านี่ก็นับถือองค์แม่อยู่แล้วรู้ไอ้ไอ้ร่างแม่โจ๊กแล้วลึกลักลึกลักเลย
อืม
ลึกลักแล้วก็ศรัทธามากเลยว่าโอ้มาตาท่านผ่านร่างนี้ได้เยอะมาก ไม่มีพลังมากแบบนี้
อ
คือืคือคือคือรู้เลยว่านี่คือแม่ที่ลงประทับร่างจริงๆนะ
ม อืม
ประมาณนั้นเลยคือโอ้โห เราไม่เคยเห็นร่างไหนที่เป็นแบบนี้เพราะนี่ก็อยู่กับ พูดเลยว่าวงการนี้มานานแล้วนะแม่โจ๊ก
อืมอืมอืม
อยู่มานานหนูหนูอยู่มาตั้งแต่หนูจำได้ว่าพระมาอยู่กับหนูตั้งแต่หนูยี่ห้าปี
อืม
ตอนนี้หนูห้าสามแล้ว
โอ้
ที่แปดปีที่ท่านมาอยู่ด้วย
เนาะ
มันผ่านอะไรมามากมายมันสอนอะไรหนูรู้ว่าสายเทพมีจริง
เนาะ
พระแม่มีจริงใครจะว่ายังไงหนูหนูไม่สนใจหนูว่าท่าน่มีจริงท่านท่านอยู่กับ
ใช
แม่โจ๊กจริง
ดูจากอะไรดูจาก
หนูบนบานศาลกล่าวเดียว
เป็นวิทยาทานให้กับคนที่ติดตามหน่อยว่าดูยังไงว่าท่านอยู่กับอาจารย์แม่โจ๊กจริงๆ